เบี้ยประกันแพงเกินไปนะครับผมเชื่อว่าข้อโต้แย้งนี้หลายๆคนต้องเจออย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนบางครั้งเนี่ยคำว่าแพงเกินไปสำหรับลูกค้าอาจจะเป็นคำบ่นพึมพำอ่ะเหมือนกับคนซื้อของแล้วต้องจ่ายเงินเยอะๆอ่ะเขาก็บ่นพึมพำไปอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ซื้อนะคุณต้องเข้าใจว่าประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้มันมันไม่มีตัวสินค้ามาให้คือแค่เซ็นแอปพลิเคชันแล้วก็รอกรมธรรม์มามันคือกระดาษปึกหนึ่งแหละครับบางคนจ่ายเบี้ยเป็นแสนเป็นล้านแต่ได้กระดาษมาปึกหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันแพงก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะมันไม่ใช่ซื้อกล้องถ่ายรูปซื้อรถยนต์ซื้อบ้านซื้อนาฬิกาพวกนั้นเป็นสินค้าจับต้องได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เขารู้สึกว่า เขาต้องจ่ายเงินแล้วมันได้ของที่จับต้องไม่ได้มาบ่นพึมพำคุณก็ไม่ต้องสนใจคุณก็เคลื่อนเข้าสู่กระบวนการปิดการขายเลยแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เขาหมายความอย่างนั้นจริงๆนะอันเนี้ยคุณก็ต้องตอบเขาด้วยตรรกะเหมือนกันนะครับแต่ประโยคแรกที่ผมจะบอกเขาเลยเขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกครับแพงไปกว่าการที่ครอบครัวเราเกิดวิกฤตแล้วไม่มีอะไรป้องกันเลย อันนั้นนะแพงที่สุดครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่ทำประกันชีวิตก็เหมือนเราทำประกันชีวิตนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามีสองบริษัทครับถ้าเกิดเราทำประกันกับบริษัทประกันชีวิตหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเจ็บป่วยขึ้นมาอันนั้นบริษัทประกันชีวิตเขาจ่ายสินไหมเขาจ่ายเงินให้เรา แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำประกันชีวิตก็แปลว่าตัวเราอ่ะเป็นบริษัทประกันชีวิตแล้วรับประกันชีวิตเราเองไงถ้าเกิดเราเจ็บป่วยเราควักจ่ายเองถ้าเกิดเราจากไปครอบครัวเราควักจ่ายเองแต่คำถามก็คือว่าถ้าวันนี้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา เราทุกคนนะครับรู้หมดครับเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีมนุษย์สักคนเดียวนะครับที่รู้ว่าพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้น หากมันเกิดขึ้นมาเราเองอยู่บนสวรรค์เราไม่รับรู้หรอกครับแต่คนที่เราแคร์คนที่เรากอดทุกวันหอมทุกวันคนที่เราบอกว่าเรารักเขาที่สุดนั่นแหละครับจะเป็นคนที่เดือดร้อนดังนั้นคำถามก็คือว่าถ้าวันนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาพี่อยากจะให้ใครเป็นคนรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายครับระหว่างครอบครัวของพี่ซึ่งก็คือลูกและภรรยาซึ่งไม่รู้จะมีเงินมาจ่ายค่าเสียหายหรือเปล่า กับบริษัทประกันครับถ้าลูกค้าบอกว่าบริษัทประกันก็เคลื่อนเข้าสู่กระบวนการปิดการขายเลยยื่นแอปพลิเคชันให้กับเขาแล้วก็บอกว่ายินดีด้วยที่คุณพ่อเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะครับ ป้องกันความเสี่ยงทุกช่องทางให้กับลูกและภรรยาแล้วก็เซ็นเลยครับถ้ากรณียังปิดไม่ลงนะครับ คุณก็บอกเขาแบบนี้ก็ได้บอกพี่ครับ สมมติว่าวันนี้ตัวพี่เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทประกันรถยนต์ มีรถยนต์มาขอซื้อประกันกับพี่สองคันคันหนึ่งเพิ่งออกมาป้ายแดงเลยกับอีกคันหนึ่งรถใช้มาสิบปีพี่จะเก็บเบี้ยประกันเท่ากันไหมครับ ถูกไหมแต่แน่นอนครับจะต้องมีใครบางคนบอกว่าเบี้ยถูกเบี้ยแพงอันนั้นเป็นทัศนคติของแต่ละคน การรับประกันชีวิตของมนุษย์ก็เหมือนกันครับ เบี้ยประกันทุกอย่างเนี่ยนะครับ เขาคำนวณโดยนักคณิตศาสตร์ประกันภัย ทุกบริษัทประกันชีวิตในประเทศไทยใช้เรทเดียวกันใช้อัตราเดียวกัน สินค้าก่อนจะออกมานะครับก็ต้องผ่านคปภหรือว่าผ่านหน่วยงานรัฐบาลนั่นเอง ดังนั้นวันนี้พี่ไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าสินค้าเนี่ยมันจะไม่มีมาตรฐาน มันจะไม่มีคุณภาพ ผมในฐานะเป็นตัวแทน ผมก็เสนอแบบประกันแบบเดียวกับที่ผมซื้อเลย ผมถามพี่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยพี่เป็นตัวแทนขายสินค้าอย่างหนึ่งเนี่ยพี่จะเลือกสินค้าที่เกรดต่ำที่สุดหรือว่าเกรดที่ดีที่สุดครับเกรดที่ดีที่สุดถูกต้องครับ ผมเองก็ให้พี่ใช้สินค้าเกรดเดียวกับผมนั่นเอง ดังนั้นวันนี้แหละครับเป็นวันที่ดีมากๆเลย เรามาปกป้องคนที่พี่รักกันนะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่เซ็นเอกสารตรงนี้ครับ ก็ตอบไปเนียนๆนะครับ ให้มัน smooth ให้มันลื่นไหลนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่จะช่วยคุณได้คือความมั่นใจครับ คุณต้องมีความมั่นใจในตัวสินค้าของคุณก่อน แล้วคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจตัวเองเกิดจากการที่คุณเข้าใจตัวสินค้าครับว่าสินค้าที่คุณกำลังเสนอเนี่ยมันสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ นั่นแหละครับถึงจะเกิดพลังสูงสุดในการที่เราจะปิดการขายนั่นเองครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมเจฟชัยพัฒน์พี่ชื่อเจฟ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระเทคนิคดีๆ แบบนี้นะครับ ติดตามผมได้ที่ หนึ่ง แฟนเพจพี่ชื่อเจฟ และอย่าลืมกดปุ่ม See First ช่องทางที่ สอง นะครับ YouTube Channel พี่ชื่อเจฟ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่องทางที่ สาม นะครับ Line Official นะครับ at iamjeff นะครับ ใส่ at ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงได้สาระความรู้กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมเจฟชัยพัฒน์พี่ชื่อเจฟ